หยังก็สูตรสมัยจอมพล ป. ละ
เนี่ย
สูตรสมัยจอมพล ป. ละกะ
โอ้โห
<laughs> แต่เปิ้นก็มีอันนั้นเหรอ ผัดรัญจวนน่ะ ตี้เปิ้นไปเรือไปหยังแล้วเปิ้นนั้นทำน้ำพริกกะปิมันเหลือใจ้ก่อ แล้วเปิ้นก็เอาลงเขาผัดอะ เป๋นผัดรัญจวนอี้วะ ธนพลผัดกะเพราสูตรโบราณ ใส่ขิงตวย เออ แม่ฮู้ละ หนูต้องเบ็ดพัดลมหน่อยหนู พัดลมมันเป่าแก๊สไง <laughs> จะบอกตะกี้ละลืมไป ฮะ โดน โดน แม่หันไอมัน เออ เปลวไฟฮะ เออ โอเคละ Dangerous. ธนพล in the kitchen. <laughs> ยอดผักปูหญ้าเจ้า งามขนาดเลย ต้นน้อยก็ ต้นใหม่ก็ถ้าจะออกละ มันต้องเข้าไปดูสักวัน
มาก่อน เอามา นี่น้ำมัน
นี่ก่อน
อันนี้มีแล้วลูก อ๋อ อันนี้ก็เอาไว้ กดให้ย่าหน่อย